ก็สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน ก็ในวันนี้นะคะพี่ก็จะมารับคำท้ากันเนาะ ก็มาเริ่มกันที่คำท้าของน้องคนนี้กันเลยนะคะ น้องเขาท้ามาว่า 1กรอบผม 2ตบทุกคน 3แต่งแม่ 4บอกรักทุกคน
過ぎ去りしあの頃の戻れない帰れない広がった深い闇。
พี่รักทุกคนนะคะ คำท้าของน้องคนต่อไปนะคะ น้องบอกว่า 1ให้แต่ผู้ชายทุกคนครับ 2ให้แต่คนที่พี่เกลียดหรือแค้นครับ ไม่อ่ะพี่คนดีพอนะคะ 3ผู้ชายทุกคนแต่งเม คำท้าสุดท้ายแล้วนะคะ น้องถามมาว่าใส่ชุดเมดสอนจูบคนที่เป็นผู้ชาย 3ไปเต้นต่อหน้าคนอื่นยกเว้นหนู 4หอมแก้มทุกคนให้หมดยกเว้นหนู 5ใส่ชุดตัวอย่างในชุดผู้ชาย ข้อที่5พี่ขอไม่ทำแล้วกันนะคะ